สวัสดีค่ะ 2 Top 10 นักร้องเกาหลีที่พูดถึงมากที่สุดประจำเดือนมีนาคม 2023 หลังจากที่ก่อนหน้านี้แอดได้เผยรายชื่อไอดอลกรุ๊ปที่ถูกพูดถึงมากที่สุดให้แฟนๆได้ติดตาม มาคลิปนี้ค่ะ เป็นหมวดของนักร้องเกาหลีทั้งหมดที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เช่นเคยค่ะ เป็นการจัดอันดับข้อมูลจาก Big Data ของ The Korea Business Research Institute ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงในปี 2023 นี้โดยการจัดอันดับหมวดนักร้องเกาหลีนี้ได้ผ่านการตัดสินข้อมูลหลายส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งการวิเคราะห์จากการรายงานของสื่อ การมีส่วนร่วมของผู้บริโภค การมีปฏิกิริยาร่วมและดัชนีการรับรู้ของสังคม ซึ่งในเดือนมีนาคม 2023 นี้ได้มีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนักร้องในประเทศเกาหลีตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2023 จนถึง 25 มีนาคม 2023 ทั้งหมดรวม 121,696,380 รายการ ซึ่งลดลง 8.19% เมื่อเปรียบเทียบกับการจัดอันดับของหมวดนี้ในเดือนที่แล้ว ส่วนจะครองอันดับหนึ่งไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ 10 Seventeen อันดับ 9 ยุนฮา อันดับ 8 คิมโฮจุน อันดับ 7 ไอยู อันดับ 6 อีชานวอน อันดับ 5 ทไวได้ 4,213,991 คะแนน อันดับ 4 แบล็กพิงก์ได้ 6,620,229 คะแนน อันดับ 3 BTS ได้ 7,940,535 คะแนน อันดับ 2 นิวจีนได้ 8,331,811 คะแนน อันดับ 1 อิมยองอุงได้ 8,679,144 คะแนน และนี่ค่ะก็เป็น top 10 นักร้องเกาหลีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดประจำเดือนมีนาคม 2023 แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ